พี่ครับขอถ่ายรูปด้วยครับ
มาเลยครับ
ขอถ่ายรูปเลยครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยพวกเรามาช่วยแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว พี่มูฮยองครับ
สวัสดีครับ
ทำไมแฟนคลับถึงหนีเราไปหมดเลยครับเนี่ย
แล้วทำไมแฟนคลับถึงไปหาพี่มูฮยองคนเดียวเลยล่ะครับ
ก็พี่มูฮยองเขาหอมนี่
พี่มูฮยองใช้อะไรถึงหอมเท่ขนาดนี้ครับเนี่ย
ที่ผมหอมเท่ขนาดนี้เพราะว่าผมอะใช้ทอส เท่ศาสตร์หลักสูตรความเท่ยุคใหม่ของผู้ชาย ชูความมั่นใจสุดวงแขนจะกี่ท่าก็เท่ศาสตร์